นี่ก็มารับหนังสือ
ไม่รู้มันครบทุกวิชาหรือเปล่า เราก็ดูดูไว้
เอ๊ะรัฐภูมิเราอยู่หนึ่งกับสามได้ได้
มาข้างในมานี่
เขาเขาเรียนได้มั้งไหมลูกเขาเรียนได้สักวิชาไหม
วิชาครูแกยังรายงานตัวอยู่เลย
เออใช่ก็ได้ได้ได้เขาเรียนไหมลูก
เขาเรียนอยู่บ้าง
เขาเรียนอยู่บ้าน เรา
อยู่บ้าง
อยู่บ้านเนี่ยเขาเรียนมีโทรศัพท์มีฮะอยู่บ้าง
อยู่บ้างอยู่บ้าง
มีโทรศัพท์มีออนไลน์อะไรไหมลูก
มีครับ
หายไปก่อนแล้ว
มีอยู่เนี่ยอ่าถ่ายครั้งหนึ่งอ่าถ่ายครั้งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะที่นี่ถามเองททำไมเรียนของคุณครูเขาได้ล่ะลูก
ครับ
ทำไมเรียนของคุณครูเขาได้
เรียนของคุณเขาได้
อ่า
อืมกูเห็นยังรายงานตัวอยู่ทีนึง
พละนะ เออวิชาพละไหมลูกสุขศึกษาเนี่ย อันนี้มันเรียนไม่เขาไม่ได้นี่หรือไงโทรศัพท์ไม่มีหรือยังไง หรืออินเทอร์เน็ตไม่มีฮะ
ไม่ใช่ ไอ้นี่คือ พวกที่ยังไม่ได้หนังสือ
อ๋อ
เฉพาะหนังสือไม่ใช่เข้าเรียน
เอาหนังสือมาให้เฉยๆ
ใช่
อืมค่ะ
แต่เราก็เขาเรียนได้บ้างใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อ
แต่ยังหนังสือยังไม่ได้กับเขา
วิชาผมกับเขาอยู่
แล้วภูมิมีปัญหาอะไรไหมในการเขาเรียนครูเขาลูก
มีวิชาอะไรไหม
ส่วนมากคือมือถือก็จะใช้ไม่ได้
มือถือใช้ไม่ได้
ครับ คือมันมันแบบมันเป็นรุ่นเก่าแล้ว
เนี่ย อ๋อ
เป็นรุ่นเก่า
แอปมันแอปไม่รองรับ
เนี่ย
เวลาเข้า Classroom เหรอ
ครับ
เออตายแล้ว
แต่ถ้าไลน์ธรรมดาเหรอลูก
ได้อยู่
ถ้าไลน์พวกเป็นมิตรธรรมดาอย่างนี้เข้าได้ใช่ไหม
มีแต่ไม่มี
อ๋อ แต่ถ้าเป็น Classroom มันจะยังว่าแหละมันเข้ายาก
แล้วบางที LINE มันก็ไม่เด้งขึ้นว่าเวลาครูเขาทักมา
ใช่ไหมคะ
ใช่
เออมีปัญหาเนาะเพิ่งรู้เนี่ยเนี่ยเป็นข้อมูล
เออ ถ้าถ้าเป็นเมลของโรงเรียนใช่ไหมจะเป็นปัญหาตรงที่ถ้าใช้เมลโรงเรียนเด็กจะเข้าไม่ได้ ต้องเป็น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 เมลส่วนตัว แต่พอเข้าไปปุ๊บคุณครูบางคนเขาจะไม่ยอมรับเอาค่ะเขาคิดว่าเป็นเด็กที่อยู่เป็นคนอยู่ข้างนอกจะเป็นปัญหาตรงนี้อาจจะได้แจ้ง
อืม อืม อืม
Classroom มันต้องใช้เมลที่โรงเรียน
ใช่ Classroom มันต้องใช้เมลโรงเรียนเท่านั้น
เรามีเมลโรงเรียนไหมลูกหรือรู้ไหม
เมลโรงเรียน
ก็แจ้ง
ที่ปรึกษานะเขาแจก
มี
ที่ปรึกษาก็แจ้งอะเนาะ
มีค่ะแต่ว่ามันเข้าไม่ได้ เด็กจะเข้าไม่ค่อยได้
อ๋อเหรออืม
จะต้องใช้
มันเข้าไม่เป็นมากกว่า
อ่าจะต้องใช้ใช้ไลน์สอนธรรมดา ใช้ Meet ไลน์ธรรมดาถึงจะเข้าง่ายใช่ไหม
อืม อืม
ของครูส่วนมากครูก็โพสต์ใบงานให้ให้ให้ทำถ่ายรูปส่ง
ค่ะ
แสดงว่า
คือสิเอาง่ายที่สุด
แสดงว่าไลน์นี่มีปัญหาการเข้าเรียนโดยเฉพาะ Google Class โปรแกรมที่มันใช้ความอะไรละเอียดของคอมพิวเตอร์เนาะแต่ถ้าไลน์เนี่ยถ่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บน่าจะได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้ามีทำ
โอเค
Meet ไลน์ธรรมดาเนี่ยจะง่ายมาก
นายถ้าเกิด
แล้วนี่คือหนังสือเด้อ
เออในหนังสือเรียนลูกเด้อ
ครับ
ถามนิดนึงถ้าเกิดวันที่หนึ่งที่สองสิงหาถ้ายังเปิดเรียนไม่ได้ เราจะยังไงลูกเอ้ยเอาลองเล่าครูฟัง <laughs> โทรแชทไปถามครูที่ปรึกษา ผมจะทำยังไงครับครูจะต้องเอาเอางานอะไรมาเพิ่มลูกเด้อ
อ่า
เขาเข้าใจครูพูดไหมเนี่ยในแชทในกลุ่มครูปรึกษาครับอาจารย์ครับผมเข้าวิชานี้ไม่ได้ยังไง ผมเรียนอ่านไม่เข้าใจมีแต่หนังสือ โทรถามเลยเดี๋ยวครูที่ปรึกษาก็จะประสานให้ลูกเด้อ
คุณ
ติดต่อกันได้ไหม
ติดต่อครูสุรศักดิ์ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้
อืม
ครูไรวันครูสุรศักดิ์ถ้าหนูเข้าไม่ได้จริงๆ หนูต้องรีบโทรบอกคุณครูสุรศักดิ์หรือครูไรวันเด้อเพื่อที่คุณครูเขาจะได้ทำเป็นเอกสารแล้วก็เอามาให้
อืม อ่า มาให้ลูกเด้อมีใบงงใบงาน
โอเค
นะอย่าลืมติดต่อนะลูกเด้ออ่ะติดต่อไลน์นั่นแหละง่ายๆดีก่อน ยังไงครูก็จะหาช่องทางลูกเด้อเผื่อเรียนไม่ได้ทั้งเทอมก็จะหาวิธีการให้สอบ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทร
เออ มีเบอร์โทรไหมลูกของเรา
มี
เออเอาเบอร์โทรเออเบอร์โทรของเราดีกว่าจะได้ติดต่อง่าย
อยู่ฝั่งนู้น
ครับวันนี้ก็มา
โอ้ทางนู้นเลยเนี่ย
วันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านนายรัฐภูมิเนาะรัฐ
อ๋อ
คุณจันอาจ
รัฐภูมิคุ้มจันอาร์ตครับกับกับบ้าน อันนี้ก็เรียกบ้านอะไรลูก
บ้านสำโรง
บ้านสำโรงนะครับ
เอ้า
อ่าหนูให้เบอร์คุณครูลูก
มามา
เพราะว่าโทรแล้วไม่ติดเมื่อกี้
เอา